สวัสดีคุณผู้ชมด้วย วันนี้เรามาเล่นเกม minecraft กัน minecraft pixelmon เป็นนี่แล้วกัน มันเท่ดิ ไหนดูหน้าตามันนี้ บอกก่อนนะ ความรู้ pokemon นี่ผมมีน้อยมาก น้อยแบบน้อยมากๆอ่ะ pixelmon นี้ผมก็เคยเล่นอยู่นะครับ แต่เล่นไม่ได้เล่นจริงจังมาก ก็ไปขายของที่ไม่ได้ใช้ ขออันนี้ไปแล้วกัน Crafting Table ลุงครับขายของครับ เอ่อ นี่แค่น้ำแข็ง อะไรไม่รู้ โอเค แค่นี้แหละ สิ่งที่จำเป็น ก็คือข้าวไปทำขนมปัง เราจะอดตายไม่ได้ อี พี แรกน่าจะทำอะไรไม่เยอะนะ น่าจะแค่ฟาร์มเวล ก็คราฟขนมปัง โอ้ย โอ้โห ได้อะไรมาเนี่ย ขอชุดได้ไหมครับ เฮ้ย กระเป๋า ใช้ได้ไหมอุ้ย ใช้ได้ด้วย สวยงามเลย เก็บพวกนี้ไปก่อนนะ เราจะเดินทางกันยาวๆเลย แล้วก็แวะฟาร์ม แวะฟาร์มไปด้วยนะครับ เออ ไหนมีตัวอะไรตีบ้าง จะตีนกตายไหม โอ้ย มาดิ โอ้โห โอ้โห ถอยก่อนลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกไม่น่าไหวลูกพ่อ โอ้โห สวยแล้ว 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 แต่ไม่เป็นไร นี่เรามีนี่ แล้วก็ อืม จำไว้ไอ้นก ฆ่าตัวนู้นเวลแปดเยอะเกินไป ฆ่าเวลห้ามา อุ้ย แรงอยู่ แรงอยู่ มันก็แรงเหมือนกัน เราแรงกว่านะ ติดชี้ด้วย คนนกเอามาทำไม เวลสอง ตีตัวเวลน้อยๆก่อน โอ้ตาย ตัวอะไรวะ มันดูแปลกๆจัง น้ำถ้วยน้ำชาโอ้ยตั้งสิบ กระรอกน้อยหันษา นี่ไงเวลห้าเวลเท่ากันเลย เข้ามาดี โอ้โอ้ เฮ้ยมันไม่ตีว่ะมันไม่ตี เราตีมันเข้าน้อยมากอ่ะ โอ้โห พี่พี่ก็ใจเย็นดิ เฮ้ยนี่อะไรวะ อะไรวะนี่ อะไรเนี่ย เห็นไหม คืออะไรวะ แล้วมันเป็นชื่อสีฟ้า ไม่รู้สิ ปั้นได้ ตัวห้าตัวคิดว่าสู้ได้ไหม ลองดูสิ ทานแมลง เอ้าไม่เรา โอ้โห เอาไหวไหมวะ มาโจมตีก่อนอ่ะไม่น่าไหว อุ้ยอุ้ย มีโอกาสมีโอกาส เรามีนี่อยู่อย่าลืมสิ เอาไป เข้ามาดีก็เข้ามาดี มียาไหมล่ะน้องสาว หืม แก่นี้ เร็วขึ้นเร็วขึ้น มีของให้โจ๊กไหม ของให้โดอ่ะของให้โด อันนี้มันขายได้ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะลองดู ต้องไม่รับขายของตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ไปหาอะไรทานดีกว่าชายสี่ชายสี่มีเคี้ยวให้เวลาออกจากหมู่บ้านนี้ นะครับเล่นเกมโดยไม่มีเป้าหมาย ใช่เป้าหมายเรา ทำให้ตัวหลักของเราพัฒนาร่างสุดท้าย อันนี้มันไม่มีท่าใช่ปะจำจำไม่ผิดนะ ยังไม่มีท่า สบายเลย ไปเวลอัพแล้ว ใหญ่ทำอะไรได้ไหมทิ้งไป เอาเจอหมู่บ้านอีกแล้ว ก็ไม่ใช่หมู่บ้านนะโบสถ์ไหมครับ ใช่โบสถ์ ผมขอไปสำรวจนะ โอ้ยโอ้ my god บอส มันบินหนีเลยสงสัยกลัว มันก็อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เก้าซะด้วย เรียกวัน ไม่โดน จับได้ไหมวะ ถ้าสู้น่าจะแพ้ สักวันนี้ถ้าจับไม่ได้ก็ไป มันน่าจะไม่อยากมาอยู่กับเรา เอ้าได้เฉย ลืมเช็คไอ้นี่เลย ไอ วี เอช โอ้โห ตัวหลักเรา ไอ วี เอช อย่างน้อยอ่ะ ขี่แมวมาก ไอตัวต่อไป หกสิบโอ้พระเจ้าฟาร์มเวลก่อนให้ ไอ้นี่เวล เอ้ไม่ใช่เลยไอ้ไอ้นี่พัฒนาร่างร่างหนึ่ง ร่างสอง ไอ้โอ้ยสลามขาว โอ้ตัวอย่างใหญ่อะ ตัวบะเอกมากบิกาจู เฮ้ยเฮ้ย pokemon สีชมพูอีกไหม แผนที่อ่ะทุกคน I see you เวลอะไรวะ เวลเจ็ด ไป ชมพูก็มาอีกหนึ่งตัวเพื่อเก็บนะเพราะว่าพวกชมพูนี้เรา ยังไม่อยากเอามาอยู่ทีมหลัก นี่เมืองใหญ่กว่าเมืองที่แล้วอีกโอ้โหยิมไหมนั่นใช่ปะ ใช่ยิมไหม ยิมธาตุอะไร ธาตุบินเหรอธาตุมังกรเหรอ ธาตุมังกร ก็สิบเหมือนกันเลย อืมเลือดสิบแต่ไม่มีสิทธิ์ชนะ เจ็บ ขายของไม่ได้ว่ะ ขายได้ร้อยหนึ่งที่ฮิวอยู่ไหนวะ pokemon เซ็นเตอร์อะนอนก็ได้ว่ะนี่แดงทรายแดงนะครับ ตัวเซมี pokemon อะไรน่าสนใจไหม มันอะไรวะนั่น What the fuck เลย What the fuck man bro ค่อยๆลงอุ้ย เฮ้ยไม่โคตรเฟี้ยวตัวนี้ จับดิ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  อืม ไปเควกบอล เทิร์นแรกนะครับเทิร์นแรกเควกบอล ได้ ไม่ได้ อันตาบอล จับได้แล้วคูณสองใช่ไหมวะ อุ้ยจับได้ด้วยว้าว โอ้โหมากัน อ้าวมาเช็คค่า ไอ วี เอช ดิ สี่ ยี่สิบเจ็ด โอ้โห อยากจะร้องไห้ มีแต่ตัว ไอ วี เอช น้อยๆตัวที่สาม โอ้แล้วตัวที่ไม่อยากได้ไม่ไอ วี เอช โคตรเยอะเลย จะมาทำเอ้ย รอก่อนรอมันเกิดใหม่ไปได้จับอีกไง ก็รอมาพอสมควรมากเลยนะมันก็เกิดแล้วแล้วก็เกิด pokemon สีชมพูด้วย ไอ้ โอ้ยเวลสิบหก จับ แล้วก็นู่น เวลสิบเอ็ดนะจุดท่าน่าจะสูสีกับ โซบานี่ฉันมากเลยนะ ไปเลยเควกบอล อุ้ยได้ อุ้ยสี่สิบก็ถือว่าใช้ได้อุ้ยตัวเมียด้วย อุ้ยอะไรนั่น แคมป์เหรอ ไปเลย โอ้ยโอ้ย มาตะบอล ได้อะไรมาเนี่ย อ่านไม่ออกไปโซบานี่ นี่ได้มาแล้วสองตัว จะเป็นธาตุอุ้ยจักรยาน จักรยานสีแดง เดี๋ยวดิ โอ้ my god เออเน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  ปืนปืนปืน เป็นไงจักรยานสีแดง โอ้โหอย่างเร็วอ่ะอย่างเร็วเร็ว ไม่เจอ โอ้โชคดีเลยเจอจักรยาน ได้อะไรมา ไป นี่คืออะไรอ่ะโอ้ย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  กาเบียสอ่านถูกไหมถูก อุ้ยได้ yes sir ครับ ครับ ไอ วี เอช สาม อุ้ยห้าสิบสี่เยอะเยอะเยอะ ได้มาแล้วตัวต่อไปที่อยู่ในทีม โอ้ว้าว ไอเติ้ลมันก็ตึงเหมือนกันนะ อุ้ย เดี๋ยวอ่ะ เพื่ออัพโอ้ย ได้ท่าท่าต่อสู้นะครับตัวกระเปียกเดียว ให้ตายเถอะ ใครก็จะปาโลนอ่ะ ไอ้ปู นี่ต้องเอากาเบียสได้เวลากาเบียสฉายแสง แรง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  แต่ก่อนที่จะแรง ฮิวก่อน แซลมอนไม่เอาเว้ยไม่กินเก็บไหนลองสู้ดิ ดับเบิลคลิก โอ้โหไม่เข้าเลย อี บี โอ อันนี้เข้าอันนี้แรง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  คลิกปิดฉาก level up ลืมฮิวอ่ะ โอ้ยปืนมาในตำนาน เฮ้ยเทพเกิดเทพเกิด เวลเท่าไหร่เวลเจ็ดสิบชิบหาย ผมว่าจะไม่หมดสิเฮ้ยปิดบอล หนีก่อนหนีก่อน <laughs> ไม่ให้ออกด้วยโหดูตีเข้าดิ แรงน้อยนิดมากเลยเฮ้ยมันไม่ตีเหรอ ไม่ตีก็เฮียแล้ว มึงเดินเหรอมึงเดินเหรอเดินมึงผิดแล้วเดินมึงผิด ตายไปตายไป ตาย แล้วไปคลิก easy แกะ โอ้ติชา ไม่มียาแก้ด้วย ไม่น่าไปท้าต่อยมันเลย จะหายไหมวะ ก็ห้า อีบีมตอนนั้นอ่ะ เต็มเลย Of fishing so many ก็สิบสี่ อันนี้อ่ะ สิบห้า เหมเหมเหม ตัวเวลเยอะๆอืมตัวนี้ก็ได้ โอ้ไฟตีทีเดียวไม่ตายนะ ตัวแล้ว มาตีก่อนชิบหาย โอ้โหเบาจังวะ กินยาไปก่อน ตีไม่เข้าเหรอ ทำไมมันเบาจังอะ ก็จะตาย อ่ะทุกคน อี พี นี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะ เอ่ออย่าอัปเดตแป๊บ สิ่งที่เราได้มา ก็คือ สกอร์วันนี้ เวลสิบสี่ แล้วก็ไอตัวนี้ ก็เป็นตัวที่เพิ่งจับได้มา นี่ เอาเอามาอยู่ในทีมหลักแล้วนะ ตัวนี้ก็เอามาอยู่ในทีมหลัก มีไว้ อีโว และส่วน pokemon ชมพูก็เอาเก็บไว้สะสม งั้น อี พี หน้าผมอาจจะทำไอ้กระต่ายนี่ ร่างต่อไปนะ ใช่ แล้วค่า ไอ วี เอช นี่ผมไม่รู้นะว่ามันจะทำให้เพิ่มมันต้องทำอย่างไงอ่ะ โอเค งั้นจบแค่นี้เลยบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่